ถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์ หนุ่มพเนจรท่องไปกลางฟ้า ฝันของเจ้าดูเลิศล้ำลาวัน
ทีแรกก็กะจะใส่ขาสั้นมาแล้วก็ปลอกแขน
โอ้โหแดงดำด้วยอ่ะโอ้โห
ตัวเดียวจบเลยดีกว่าครับดาว
มันรู้ว่าต้องออก
อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียที
สวยมากครับ เอ้ย เออวิดีโอ เซฟเข้ากล้องหันเข้ากล้องเข้ากล้องเข้ากล้อง เฮ้ยก็ดีครับ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
ไปก่อน แซงเลยโอ้ย ไป ได้เลย โยครับ เจอแม๊คแล้ว โอ้โห
ตามล่าหาพี่แซมกับเซฟ
โอเค ตามล่าหาจนเจอ โอเค
ขอบคุณทุกสิ่ง ขอบคุณทุกอย่างที่อยู่รอบกายของเรา อยากขอบคุณทุกสิ่ง ขอบคุณทุกอย่างที่ขีดเส้นทาง
โอ้ลมหนาวฉันรู้ว่าคงต้องมา แล้ววันหนึ่งก็ลา
ยางผมเองครับ แตกครับ รั่วครับ
พี่มีน้ำไหมพี่ตลาด
เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า หากไม่ยอมให้ไป จะตามใจฉันหรือเธอ ฉันจะเลือกให้เธอเลือกฉัน